ครเป็นยังบ้างกับแฟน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 ของใครอ่ะก็ตื่นเต้นครับเพราะว่าทำงานมาหลายปีมากไม่เคยมีแฟนไซน์ของตัวเองในไทยเลยครับแล pues er ้วเพิ่งมานึกออกปีนี้ครับว so ่าอ๋อควรควรจะมีนะอะไรอย่างนี้ใช่แล้วนอนนอนจุดประทุมาเรารู้ทีแท้เลยหรอคนต้องมีคือจริงๆแล้วผมอ่ะเวลาผมจะทำงานชิ้นหนึ่งอ่ะผมก็จะต้องไปคิดไอเดียก่อนทีเนี้ยผมไปเปิด พวกหนังสือศิลปินนะครับที่ชื่นชอบทีนี้เราก็เฮ้ยอยากมีโฟโต้บุ๊กเป็นของตัวเองอะไรแบบนี้แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือจัดคอนเสิร์ตมาตลอดแล้วพอการที่มีโฟโต้บุ๊กอ่ะมันทําให้เราได้เจอทุกคนแล้ทรายได้ก็ก็เลยคิดว่าอ่ะเราเริ่มจัดการซรายแบบนี้เลยดูว่าพูดถึงคอนเสิร์ตในโฟล์ทบุ๊กนะครว่าเป็นยังไงแตจริงๆมีหลายลุคมากๆเลยครับแต่ว่ารวมๆแล้วจะมีความว<อ>ินเทจวินเทจที่เป็นความชอบของผมในในตอนนี้ครับผม ชอบแบบอะไรที่ดูเก่าๆแล้วก็มันจะให้บรรยากาศแบบเหมือนชวนให้คิดถึงเนี่ยครับมีประมาณสี่ลุกนะครับสี่ลุกเขาได้ทำเป็นยังไงบ้างครับอะไรนะครับวันไทยทำเป็นยังไงโอ้วันไายทำสนุกมากเลยครับแล้วก็เลยได้ไอเดียอีกอย่างหนึ่งคือแบบผมชอบกล้องฟิล์มทีนี้ผมก็เอากล้องฟิล์มมาเก็บบรรยากาศแล้วก็ให้พี่ๆถ่ายเก็บบรรยากาศครับก็จะมีคนที่เข้างานก็จะมีแบบ สิได้ซื้อฟิล์มสเปเชียลครับออาบุญเหรอเนี่ยคน,นอ,อนประมาณคนงานโอ้โหตอนสี่สิบประมาณประมาณไหมสี่สิบไหมทีมงานยังมไม่รู้เลยฮะับ <laughs> แถมไปเรื่อย <laughs> แถมไปเรื่อย <laughs> เอาจริงคือตอนแรกฟิกไว้ว่าสี่สิบประมาณ, <laughs> มาณแต่ว่าพอเอ้ยรูปนี้ก็สวยรูปนั้นก็ดีอะไรเงี้ยครับแล้วก็มันจะมีรูปแบบที่เป็นโทนด้วยอะไรเงี้ยก็เลยเอามารวมๆแล้วก็ได้ประมาณได้ได้ว่าทั้งหมดต่อแบบคนงานคนเด็กกับ ใช่ครับก็ก็เป็นหลกัหลกๆก็เป็นผมแล้วก็จะมีพี่ๆทีมงานที่คอาช่วยผมหลังบ้านคือพูดตรงๆเลยนะครับเพิ่งเห็นวันนี้เหมือนกันเ <laughs> พิ่งเห็นตอนแต่งหน้าแล้วเขายื่นมาให้ก็ <c oughs> โอ้ยเพิ่งได้เห็นทั้งหมดก็รู้สึกว่าทุกคนน่าจะชอบครับ <c oughs> เพราะว่าเราก็ใส่ใจในทุกๆลุกแล้วก็รายละเอียดแล้วก็ความเป็นวินเทจที่เราต้องการนเนกับ คือมันตื่นเต้นไหมมันรู้สึกดีมากดีกว่าครับเพราะว่าเราเป็นคนชื่นชอบศิลปินเป็นคนชอบสะสมทีนี้พอมันมีของเหมือนแบบมันเป็นของสะสมแหละอ่าเอาไว้เปิดดูเอาไว้แบบเวลาคิดถึงก็เปิดได้เวลาอยากรู้ว่าแบบเออเราชอบอะไรอย่างเงี้ยก็เข้าไปศึกษาได้จากตรงนี้อะไรเงี้ยเราวันนี้แบบพันแเรียกว่ามาแบบแน่นของวัตครับก็ไม่ค่าคิดเหมือนกันครับเพราะว่าตอนแรกคือรอบแรกก็คิดว่าจะหมดหรือเปล่า ใช่แต่ว่าพอเปิดรอบแรกมาก็คือหมดไวมากๆทีนี้ก็แม่ๆแ,แ,นแฟนๆหลายๆคนก็อยากให้เปิดรอบสองก็เลยจัดเป็นสองสองครั้งเลยครับเป็นไงบ้างพอได้เจอคนแบบะระยะใกล้แบบนี้ปกติว่าจะเจอ,เอแบบตามเวต์อะสองพูดคุยบ้างแต่วานนี้หนึ่งต่อหนึ่งเลยเป็นยังไงบ้างคือโดนจีบไม่พักเลยครับทํา<ส>ทำไมเดี๋ยวนี้ผมโดนจีบบ่อยก็ไม่รู้ <S <S เออใช่เมื่อก่อนเมื่อก่อนจะแบบ มีแบบแม่แม่ฟิลแม่เลยเดี๋ยวนี้มีมีแม่แอบเนี่ยแม่ที่แอบอ่ะแม่มาใช่ใช่เมื่อก่อนจะมีแตบคนเดี๋ยวนี้มาแบบมีแบบชอบพี่หาดชอบอะไรแล้วก็จีบบางคนเป็นแม่มีเลยฮะเมื่อก่อนโอ้ไม่ได้แต่งหน้ามาขนนู่นขนนี่มาวิ่งวิ่งวิ่งเดี๋ยวนี้แต่งตัวสวยแต่งหน้าสวยเราอยากอยากให้พี่หาดสนใจเาเล่นละ ตั้งหันมันต้องเป็นยังไงหรอมันมันก็ไม่ได้เป็นอะไรผมแค่ไม่พูดมันก็ปิดหันแล้วว่ะ้วเป็นยังไงพอเราพอแบบเริ่มแบบว่ามีโพแ่นเพิ่มใหม่แต่ที่เมื่อก่อนเราจำแบบมันไม่มีคนนี้เนาะใช่มแม่ก็รู้สึกว่าใจไม่ได้เป็นของตัวเองครับนะใจเป็นของชาวบัเชียร์หรือเปล่าเอ้ยอืมใจเป็นแฟนค่ะบอ๋เคชมเทมโอเคขอบครับ ปไปเลยบ้าพอแบบแฟนบัาจีแบบเราได้คุยต่อหน้ามันเหมือนแบบมันเหมือนครั้งแรกที่เราได้เลยาสาหรับผมก็เป็นอะไรใหม่ๆเลยนะครับที่แบบโดนแม่ๆแฟนๆมาจีบอะไรเงี้ยครับก็รู้สึกว่าเออยังรับมือไม่ค่อยถูกเท่าไรหร่แต่ก็ก็ยังไหวอยู่นะครับถ้าใครจะจีบพ่หัดก็ขอความพยายามให้มากกว่านี้ <c ười> นะครับต้องพยายามแค่ไหนะ <c ười> ต้องพยายามให้จนจนใจอ่อนนะครับ ต้องพยายามแบบสู้เจ้าของค่อยเนี่ยพอหรือเปล่าเอาอันนั้นก็ลองอ่างัดไม้เด็ดกลยุทธ์อะไรมาสู้แล้วกันก็อยากจะสู้ได้ยังไงอ่ะเราม่ืกรรมการมันมยังอยู่แหลกเอาโทษกรรมการซะแล้วจริงจริงก็ทุกคนก็อยู่ในใจผมแหละคุณใจเป็นกลางใจเป็นกลางครับใจเป็นกลางครับเหมือนผมโดนแกล้งเลยก็เรียกเหมือนว่า คนรักมาถูอแล้วโอเคไม่ได้ค่ะวันนี้ก็แบบมีคนมาให้กำลังใจด้วยนะครับเยอะแยะเลยหรือว่าจะให้เน้นใครเป็นพิเศษหรือเปล่าูนใต้แม่ล่ะอ๋อจริงอ๋อพูดเถอะพี่แมคพี่แมคเขาแวบมาแวบมากลับมาให้กำลังใจน้องและวเราเป็นยังไงเราให้กำลังใจก็ชื่นใจครับก็เอาจริงคือวันนี้เขามันเขาไม่ต้องมาก็ได้แต่ว่าเขาก็ยังจะมา มาหาน้องมาให้กำลังใจมาพูดคุยกันอะไรเงี้ยพูดว่าอะไรอ่ะไม่หาตัวเฮ้ยมันไม่เรื่องส่วนตัวหรือเปล่าไม่เขาบอเอาพี่เล่าได้เลยอ๋อก็แบบสู้ๆนะเออแบบเห็นคนเยอะเลยอะไรอย่างเงี้ยเหนื่อยหรือเปล่าเขาก็ถามตามอัธยาศัยแหละเออแล้วไม่เหนื่อยนะคะไม่เหนื่อยนะครับพอเขามาไม่เหนื่อยเลยชื่นใจเขาอะเขามาป้นโฟลเดบุ๊กไปอันหนึ่งด้วยผมซื้อให้เขาไงเฮ้ย เลยมาแล้วตอนผมด้เขาต้ดูอันนี้เหละแต่ผมซื้อให้เขาแต่ผมคิดราคาพิเศษครับราคาพิเศษเท่าไหร่เป็นราคาพี่โจฮันแล้วกันครับแต่ว่าราคาพี่โจฮันมันมีผลแถมหรือเปล่าเอาไปทุกอย่างเลยเดี๋ยวผมขนไปให้ที่บ้านแล้วกันอราคาพิเศษได้ผลแถมไม่ได้หรอได้เป็นของแถมเหมือนเวลาน้องน้องให้พี่โจฮันหรือเปล่าอันนี้ก็ต้องไปดูกันนะครับกดเท่าไหร่คุณพิงค์เาหันหรือเปล่าผมบอกคุณพิงค์หร้อยอันนี้ผมคิดอ่า ห้าพันครับโอ้โห้าพันไม่ได้มากกของผมแก้งอย่างนั้นนั่นเราก็ติดตามซีรีส์จังเลยลู้หมดโอเคเขาเป็นคนใส่ใจใช่เอาเป็นเหมือนผมโดนแกล้งเลยอ่ะตอนนี้การเล่นแก้วกระต๊อวันนี้ก็แบบมีโกดขายในต่างชาติไหมใช่ครับก็มีหลายอย่างใช่ก็มีเพาเวอร์แบงก์มีอ่าที่ติดโทรศัพท์ครับเดี๋ยวนี้แบบเวลาใครจะเป็นดาวติกตรงติกตอกต้องมีอันนี้นะฮะเอาไว้ติด อ่าตรงนี้ปุ๊บแล้วมายืนเต้นได้สบายมากเลยแล้วก็มีผ้าห่มนะฮะมีเสื้อนะครับผมอ่แล้วก็มีมนะะมเนี่ย<ม>เ,เสื้อเสื้อนี่เสื้อเป็นแบบนี้เลยอ่าอันนี้โลคุณออกแบบเปล่าครับก็เป็นคนโคเซตเองเหมือนกันครับทําไมผมตอบดูไม่มั่นใจ <c oughs> ใช่ไหมครับ <c oughs> อ๋อโอเคครับใช่ใช่ก็เสื้อแล้วก็จะมีอ่าโคตรกาศครับเป็นแนวของเราแบบมีออปชั่นคูเหมือนคนอื่นเขาแบบที่เราอยากเห็ก็ หลักๆก็คืออยากสะสมเองด้วยครับชอบสะสมของตัวเองเหรอใช่ผมคือถ้าเป็นงานที่ผมทําแบบทําเองเนี่ยครับผมจะชอบทีนี้ผมก็จะสะสมของตัวเองด้วยแล้วมีอยากไปทำให้คนอื่นทำไปทำให้ใครฮะับทำเลยโอเคถ้าใครถ้าใครอยากให้ผมทําให้ผมก็ทําให้ได้ครับอ่ามาเลยเดี๋ยวผมจัดให้สเกลงานถ้าเขาไม่อยากผมก็อยากมีที่อยูนะแล้วก็ต้องปรึกษากันนะฮะ ชงเข้มเลยครับตาประเทศพชาด้วยกน็นใช่ก็เป็นครั้งแรกครับล่าสุดนี้เป็นครั้งแรกที่ไปแบบเป็นแฟนแฟนมีทแฟนสายคู่ครับกับพี่แม็กเพราะปกติจะไปคนเดียวครับล้วไปคู่เป็นไงรู้สึกไม่เหงาเอาจริงคือเหมือนแบบมีเพื่อนมีพี่อยู่ตลอดแล้วแบบมันมันไม่เหงาครับมีพี่ผูดการมันเหงาครับอันนั้นเหงา ที่ว่ายางเงาเลยคนระับหลาไม่เงาทุกคนน่ารักผมมากเราเป <c oughs> ็นังานพอบรบรรยากาศและเป็นแทนต่นางประเทศครับโหก็ไม่คิดว่าจะมีคนมาหาเหมือนเดิมเลยก็เราหายทางหายไปนานเนาะแล้วก็ไปโฟกัสทางด้านเพลงก็ <c oughs> ค,งคิดว่าแบบหายไปกันแล้วแต่พอมีซีรีส์แล้วก็มีน้องนอตน,นี่แหละครับมาทําให้ทุกคนรักอีกครั้งหนึ่งก็ก็ดีใจมากๆที่ได้เจอทุกคนนะครับทั้งในไทยและต่างประเทศครับควาพเป็นั อุ้ยเราเล่าอะไรได้บ้างอ่ะเร็วๆนี้เร็วๆนี้ครับเร็วๆนับอยู่อ่านับไปไม่เกินสี่วันหรอโอเคสี่ถึงห้าวันจิอ่าเลขสี่กับเลขห้าประมาณนี้อันนี้ไม่ไ่วหรือเปล่าก็ลองซื้อดูครับถ้าถูกก็มาแบ่งกันด้วยนะฮะสี่ห้าที่คือเดือนหรือวันคิดว่าน่าจะเป็นเดือนก็คืออีกห้าเดือนครับ เพลงแรกจะเป็นเพลงอ่ะเดี๋ยวสปอยเลยเพลงแรกจะเป็นเพลงเอาพี่ตามาด้วยเลยมั้ยยอคยอกยอคนะฮะโอเคเพลงแรกจะเป็นเพลงที่ทําให้รู้สึกถึงความเป็นดีซิตี้ครับความแล้วก็เป็นแนวเพลงที่ผมชอบเป็นความชอบของผมร้อยเปอร์เซ็นต์เลยคือผมเขียนเองด้วยทําเองดนตรีก็คือโปรเซสกับพี่ตาสองคนก็คือแล้วก็มีทีมเพื่อนๆคอ,อ,อยช่วยกันนี่แหละครับก็ออกมาอีกไม่นานมากได้ดูแน่นอน ใกล้แล้วครับเรามีเรามีพระเอกนะครับเอาผมหลอกขนาดนี้ต้องไปใช้พระเอกที่ไหนครับแล้วคือหลังกล้องคือเอออะไรแฟนพระเอกนะแฟนพระเอกนะฮะพระเอกไปดูในเอมวีดีกว่านะฮะเดี๋ยวไม่ตื่นเต้นนะฮะพูดไปหมดแล้วต้องตื่นเต้นมาก ได้ไงอ้าอ,อาจจะอาจจะอยู่งี้งงอ,อาจจะงงว่าผมทำอะไรมาเสิร์ฟร <laughs> อฟังนะครับแล้วเขาจะมีชาเลนจ์ไหมชาเลนจ์เรืร่องสับปะรดคิดว่าน่าจะมีครับม่นแต่เพลงแรกคือมันเป็นแบบเพลงแบบเปิดตัวจะเป็นเพลงที่สนุกและเท่ครับในในในอ่าโพซิชันที่ผมวางให้กับเพลงนี้นะครับอาสาให้วางสับปะรต่ดให้แบบว่า จะกำลังใจให้เราเพลงแรกครับผมก็อยากจะฝากทุกคนนะครับติดตามผลงานของบารสนะครับผมฝากไอจนะครับ BBS JTR นะครับหรือว่า X หรือว่า t i k To ็ก็เป็นแบบเดียวกันเลยนะครับแล้วก็ฝากผลงานครับเดี๋ยวจะมีโจฮันน์นอสเปเยลนะครับผมแล้วก็อาจจะมีซีรีส์เรื่องอีกเรื่องหนึ่งนะฮะนี้รอติดตามนะครับผมแล้วก็ฝากดิสตี้ด้วยนะครับใกล้แล้วนะครับน้าโปงน้าโเป็นตาใคร น้้ปกนี่คือตาผมเองครับผมเราจะเป็นโฟโต้บุ๊กผมให้เป็นตาเจ๊ฝ้ายก็ไม่ได้ครับอะไรนะ่โอ้โมุกโบราณจริงนะอ่าเปิดมาจะเป็นสีแดงครับเปิดมามีอนก็มีมก็มีมีบอกว่ามีกี่พาร์ทมีอะไรแล้วก็นี่โอ้เนี่ยเปิดรูปเดียวก็หล่อนะอะเปิดอีกรูปยังไงก็หล่อนะอ่าเห็นไหมหลับยังหล่อนะฮะฝากไ็เรื่ยนะฮะ Eu